สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมปุ้ยนะฮะโดรนเกษตรนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ บอกตรงๆเลยครับว่าไม่มีเวลาเลยนะครับ งานเยอะมากนะครับ บินสองลำยังไม่ทันเลยครับนะเพราะว่า เอาไม่ทันนะครับมัน เหนื่อยนะครับไปคน สองคนด้วยนะครับทั้งเปลี่ยนแบตทั้งบินเนี่ยมันไม่ไหวนะครับก็เลยบินลำเดียวดีกว่า นะครับแบตผมก็เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับนะ ถ้าจะบินสองลำแบตก็ไล่ไม่ทันนะครับ ก็มีโครงการว่าจะเปลี่ยนแบตนะครับ เป็น14เซลล์ดีกว่า นะ จะได้ทันกันนะครับ ก็เนี่ยฮะช่วงนี้ก็ งานทั้งวันครับเพิ่งได้เข้าบ้านมาชาร์จแบต ก็แบตเริ่มชาร์จ ช้าแล้วนะฮะ เพราะว่าอัดงานเหลือเกินช่วงนี้วันละร้อยละร้อยเลย สงสารแบตนะครับเริ่มบวมหลายลูกหลายก้อนแล้ว ขนาดบินเที่ยวเดียวนะครับเนี่ยเที่ยวละ10 ถึง 12นะครับไม่เกินนี้นะครับผมจะใส่10กับ12ลิตรนะครับแล้วแต่ระยะใกล้ๆ แล้วก็ช่วงนี้แดดร้อน ทั้งแดดทั้งฝนนะครับ มันก็เยอะ นะฮะตัวนี้ก็เลยถอดปั๊มไว้สแปร์นะครับเผื่อปั๊มตอนนั้นมีปัญหานะครับ ใบก็ถอดออกไว้นะครับ ก็ ติด ต้องเสริมใหม่นะครับ ที่จริงมันมีกล้องเสริมมาอยู่แล้วนะฮะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ แต่ว่าผม ไม่ได้ใช้นะครับเลยถอดออกทีนี้มัน ไม่ได้ใช้นานๆแล้วมาใช้ก็ ภาคส่งไหม้ไปนะครับกล้องก็เสีย เลยเปลี่ยนทั้งหมดเหลือใช้ได้แค่จอนะครับ จอยังใช้ได้อยู่แต่แบตก็เริ่มร้อนแล้วนะครับแบตก็ได้อยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงได้อยู่นะครับถ้าชาร์จเต็มๆแต่ผมก็มี power bank ติดตัวไปนะครับ แล้วก็เวลาชาร์จเครื่องปั่นก็ ตอนที่เราเดินทางก็เอาเสียบแบตไว้นะครับ ก็พอ ไปได้นะครับ เบอร์ 9เริ่มเต็มแล้ว ต้องพัดลมจ่อด้วยนะครับถ้าไม่จ่อนี่ไม่ไหวนะครับตัด รู้สึกว่าตัวนู้นจะเริ่มตัดละฝั่งขวานะครับ แบต มีอุณหภูมิสูงนะครับ เริ่มตัด ก็เดี๋ยวจะพยายาม ถ่าย ตอนบินหน้างานจริงนะครับ ช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยเช้าๆแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับ แต่ช่วง แดดร้อนๆผมถ่ายไม่ไหวนะครับโทรศัพท์มันร้อนนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ นะ เข้ามาทักทายกันสักแป๊บนึงนะครับ ก่อนที่จะออกไปงานต่อนะครับเดี๋ยวไล่แบตเต็มผมก็ต้องออกไปลุยต่ออีกประมาณ35ไร่ครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ เป็นยาคุมเหลืองนะครับว่า ขั้นตอน การผสมยาหรือว่าการบินเก็บ ทำแผนที่เก็บขอบนะครับ ระยะห่างของร่องความสูงนะครับ รายละเอียดของการบินยาเหลืองนะครับ รอน้ำเต็มนะฮะ น้ำเริ่มเต็มแล้ว น้ำผมก็ กลับมาเอาน้ำที่บ้านนะครับ เดี๋ยว มีปั๊มใหม่นะครับ ผมซื้อปั๊มจุ่มมาหนึ่งตัวเดี๋ยวก็จะรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกัน นะครับ ไม่ต้องตัก ไม่ต้องใช้กระแป๋งตักละนะครับ เหนื่อย นะฮะ เดี๋ยวซื้อมาแล้วอยู่หลังเบาะ อาศัย เวลาเรา ขี่ผ่านตรงไหนมี สระน้ำหรือมีแหล่งน้ำนะครับ ผมเปิดแป๊บ ปึ๊บนี่นะฮะ พร้อมสายยางนะครับ ผมสามารถดึงน้ำขึ้นได้เลยนะครับเป็นปั๊มจุ่มนะครับเราสตาร์ทเครื่องปั่นแล้วก็ สตาร์ทขึ้นได้เลย เติมได้เลยทุกถังนะครับจะไปขอบ้านเขาก็เกรงใจนะครับ มาพกอย่างนี้ไปเลยดีกว่า ทักทาย ครับฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนเดี๋ยวไปลุยงานกันต่อ ไปสวัสดีครับ